สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง Krutuber อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูกวางก็จะมาเฉลยข้อสอบ โอเน็ต คณิตศาสตร์ม.ต้นเนาะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือเป็นปีที่เพิ่งผ่านไป ข้อสอง อ่ะ โจทย์ว่าจำนวนในข้อใดมากที่สุด แล้วก็มี choice สั้นๆมาให้เราสี่ choice เฮ้ โจทย์แบบนี้ครูเรียกว่าโจทย์สไตล์มินิมอล น้อยแต่มาก <laughs> มากคือไง เรื่องมากเนาะ ว่าไม่รู้จะต้องคิดยังไง อ่ะ เรามาสังเกตที่ choice ก่อน choice เป็นเลขอะไรเอ่ยลูก เป็นเลขยกกำลัง ในการเปรียบเทียบเลขยกกำลังเนี่ย มันจะเปรียบเทียบได้สองแบบเนาะ แบบแรกคือเลขฐานเท่ากัน อ่ะ เราก็ถึงจะเปรียบเทียบได้ฐานเท่า อย่างที่สอง เลขชี้กำลังเท่า อ่ะ เลขชี้กำลังเท่า ใช่ ที่จริงมันมีอีกแบบหนึ่งคือแบบที่สาม คือไม่มีอะไรเท่ากันเลย แล้วเราจะเปรียบเทียบยังไงใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวไปเรียนม.ปลาย อ่ะ เราลองมาดูสองแบบก่อนเนาะ แบบที่หนึ่งคือฐานเท่ากัน เราถึงจะเปรียบเทียบเลขยกกำลังได้ อย่างที่สองคือเลขชี้กำลังเท่า เราถึงจะเปรียบเทียบได้ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ช้อย เราจะเอาตัวไหนมาเปรียบกันก่อนดีล่ะ ครูขอเอาตัวนี้ก่อนละกัน สามยกกำลังเจ็ด กับเจ้าเก้ากำลังสี่ อ่ะ เดี๋ยวเขียนอย่างนี้งงเนาะ วงดีกว่า สามกำลังเจ็ดกับเก้ากำลังสี่ อ่ะ เจ้าสามกำลังเจ็ดเนี่ย ครูดูแล้วแหละ ครูก็จะไม่เปลี่ยนอะไรมันหรอก เขียนเหมือนเดิม สามกำลังเจ็ด ส่วนเจ้าเก้ากำลังสี่ อ่ะ เก้ากำลังสี่ ให้เด็กๆดูที่เลขเก้า จริงๆอ่ะ เก้า มันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้คะ สามกำลังอะไร สามกำลังสอง ใช่ป่ะ แล้วยกกำลังอีกเท่าไหร่ สี่ อ่ะ เลขยกกำลังอันนี้คือตัวเดิมนะ สี่ ทีนี้สองตัวนี้ทำอะไรกันได้ คูณกันได้ใช่ไหม ก็กลายเป็น สาม ยกกำลัง สี่คูณสองได้ แปด อ่ะ ลองมาดู สามกำลังเจ็ดกับสามกำลังแปด อันไหนเยอะกว่ากัน ฐานเท่าใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นแบบที่หนึ่ง ฐานเท่า ถ้าฐานเท่าแล้วอ่ะ เราจะพิจารณาที่เลขยกกำลังได้เลย อะไรเยอะกว่ากัน สามกำลังแปด ใช่ป่ะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อสองตกรอบ ยังไงดี อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้ตอบข้อสองแล้ว แน่ๆ ถัดมา ลองมาเทียบ ช้อยหนึ่งกับช้อยสาม มันน่าจะเป็นฐานเดียวกันได้ดูแล้ว เจ้าช้อยหนึ่ง สองกำลังสิบสอง ครูก็ไม่ทำอะไร ก็เป็นสองกำลังสิบสองเหมือนเดิม แต่มาดู ช้อยสาม สี่ยกกำลังแปด เจ้าสี่ยกกำลังแปดเนี่ย สี่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นฐานอะไรได้ ฐานสองใช่ไหม สี่คือสองยกกำลังสองแล้วก็ยกกำลังอยู่อีกเท่าไหร่ แปดอ่ะ สองคูณแปดได้เท่าไหร่ สิบหกโอเคเพราะฉะนั้นก็ตอบสองยกกำลัง สิบหก อืม หนูดูนะสองกำลังสิบสองกับสองกำลังสิบหกฐานเท่าอีกแล้ว เพราะฉะนั้นตัวไหนมันจะมากกว่า ช้อยหนึ่งหรือช้อยสาม ช้อยสามใช่ปะเพราะมันยกกำลังต้องสิบหกไงเพราะฉะนั้นเราก็ตัดข้อหนึ่งทิ้ง อ่ะเหลือผู้ท้าชิงอีกแค่สองข้อคือข้อสามกับข้อสี่ ทีนี้ครูพิจารณาอย่างนี้ อ่ะสามกำลังแปด กับสี่กำลังแปดครูไม่เทียบกับอันนี้เพราะเทียบกับ เอาสามกำลังแปดไปเทียบกับสองกำลังสิบหกมันยากครูเอาสามกำลังแปดเทียบกับสี่กำลังแปดมันก็จะเข้าเกณฑ์ข้อนี้ใช่ไหมอะไรเท่ากันลูก เลขชี้กำลังเท่า อ่ะเขียนแยกออกมาให้ดูเลย สี่กำลังแปดกับสามกำลังแปด เลขชี้เท่าเห็นไหมแปดเหมือนกัน ทีนี้หนูว่าสี่กำลังแปดหรือสามกำลังแปดมันจะมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นอะไร สี่กำลังแปดเออเพราะว่าสี่ มันมากกว่าสามถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบช้อย สามนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องปิ้งปองปิ้งปอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราก็ มาดูคลิปถัดไปกันก็จะเป็นข้อถัดไป สู้ๆนะทุกคนฝึกฝนกันเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Krutuber ด้วยนะคะบ๊ายบาย